อร่อยจ้ะ มีคนหิวข้าวกับพี่สนิทหรือเปล่า มีใครหิวข้าวกับพี่หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ แกงเห็ดจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานแกงเห็ดกับพี่สนิทจ้ะ นะ เนี่ย ค่ะ มีเห็ดนะเห็ดรวมอ่ะก็จะมี ผักคุณตูอ่ะ เนาะ อร่อยจริงๆค่ะเพื่อน ใส่น้ำใบยะนางข้นๆค่ะเพื่อน เนาะ เห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน เห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน สะดวกสบาย สะดวกสบายเป็น ผักคุณตูอ่ะ ทานยังไงก็อร่อยค่ะเพื่อนค่ะ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่เราหิวหรือว่าเป็นที่เรา คิดว่าเป็นที่เราหิวมาก อร่อยจ้ะ มีคนหิวข้าวกับพี่สนิทหรือเปล่า มีใครหิวข้าวกับพี่หรือเปล่าแล้วก็ใส่ ใบนางรัก เนาะ อร่อยจริงๆค่ะเพื่อน เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ <laughs> จนปาก แกงเห็ดจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานแกงเห็ดกับพี่สนิทจ้ะ นะ เนี่ย ทานกับข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมา2 ห่อ ผักคุณตู่อ่ะ ปานถุงสำเร็จใช่ไหม <laughs> ข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆ ทานยังไงก็อร่อยค่ะเพื่อนค่ะ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่เราหิว หรือว่าเป็นที่เรา คิดว่าเป็นที่เราหิวมากแล้วก็ใส่ ใบนางรัก แล้วก็ใส่ ใบนางรัก ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ทานกับข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมา2 ห่อ มีข้าว2 ห่อมานะ <laughs> 2 ห่อ สะดวกสบาย สะดวกสบายเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ วันนี้บรรยากาศเงียบวันอาทิตย์นะเพื่อนๆไม่มีใครมานั่งด้านหลังมีหรือเปล่า ไปแล้ว เงียบแล้วก็หญ้าเขาก็ตัดเรียบร้อยแล้วเพื่อนทุกการรับชมค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะคะบ๊ายบายจ้ะ บ้านถุงสำเร็จใช่ไหม <laughs> ข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไรนะแม่แบบจริงค่ะ อร่อยจ้ะ มีคนหิวข้าวกับพี่สนิทหรือเปล่า มีใครหิวข้าวกับพี่หรือเปล่า <laughs> จนปากมากกว่าเนาะ คิดว่าเป็นที่เราหิวมากกว่า ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกัน มีข้าวสองห่อมานะ <laughs> สองห่อ <laughs> เต็มปากค่ะ นะ มีเห็ดนะเห็ดรวมอ่ะก็จะมีการรับชมค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะคะบ๊ายบายจ้ะ อร่อย ทานกับข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมา2ห่อ ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกัน เห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน สะดวกสบาย สะดวกสบายไป วันนี้บรรยากาศเงียบวันอาทิตย์นะเพื่อนๆไม่มีใครมานั่งด้านหลังมี ไปแล้ว เงียบแล้วก็หญ้าเขาก็ตัดเรียบร้อยแล้วเพื่อน เห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ผักคุณตูอ่ะ มากกว่าเนาะ คิดว่าเป็นที่เราหิวมากกว่า ใส่น้ำใบยะนางข้นๆค่ะเพื่อน เนาะ ปานถุงสำเร็จใช่ไหม <laughs> ข้าวเหนียวจ้าเพื่อนๆ เห็ดเข็มทองเห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน ทานยังไงก็อร่อยค่ะเพื่อนค่ะ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่เราหิว หรือว่าเป็นที่เรา คิดว่าเป็นที่เราหิวมาก วันนี้บรรยากาศเงียบวันอาทิตย์นะเพื่อนๆไม่มีใครมานั่งด้านหลังมีหรือเปล่า ไปแล้ว เงียบแล้วก็หญ้าเขาก็ตัดเรียบร้อยนะเพื่อนแล้วก็ใส่ ใบนางรัก มากกว่าเนาะ คิดว่าเป็นที่เราหิวมากกว่า แกงเห็ดจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานแกงเห็ดกับพี่สนิทจ้ะ นะ เนี่ย ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ